สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ เอาละครับสำหรับในคลิปนี้เราก็ยังคงอยู่กันกับเกม Ragnarok Idle Adventure กันอีกเช่นเคยนะครับผม และสำหรับคอนเทนต์หลักในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นการอัปเดตตัวละคร ไอ ดี สายฟรีของผมเนาะว่าหลังจากที่ผมเนี่ยได้ใช้ระยะเวลาในการปั้นมาประมาณทั้งหมด สามสิบ วันเนี่ย ตอนนี้ตัวละคร ไอ ดี สายฟรีของผมพัฒนาไปถึงไหนบ้างแล้วนะครับ ก็นี่เลยนะครับผมอย่างแรกนะครับสำหรับตอนนี้นะครับเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเล่นอยู่เนาะเซิร์ฟเวอร์ Killer Mantis แปด นะครับ ตอนนี้เนี่ยทางเซิร์ฟเวอร์ก็ได้เปิดให้บริการมาครบ สามสิบ วันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งก็จะสังเกตได้จาก costume หัวหมวกฟักทองนั่นเองนะครับผม และสำหรับตอนนี้นะครับตัวละครหลักของผมก็มีเลเวล ไอ ดี อยู่ที่ แปดสิบแปด นะ ค่าพลังลบรวมของ ไอ ดี เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามแสนห้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเจ็ดสิบ นั่นเองนะครับผม ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผู้เล่นอันดับหนึ่งในเซิร์ฟเวอร์นะครับ ค่าพลังรวมเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพัน นะครับผม ซึ่งก็ต่างกับผมอยู่ประมาณแสนสองเลยนะ ถามว่าเยอะไหมก็ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ส่วนตัวแล้วเนี่ยถ้าเทียบกับผู้เล่นอื่นๆที่อยู่ภายในเซิร์ฟเวอร์เนี่ยพลังก็ถือว่ายังไม่ได้ห่างกันมากจนเกินไปนะครับเอาละครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันสักหน่อยดีกว่าเนาะว่าตอนนี้เนี่ยตัวละครของผมนะครับสามารถลุย dungeon เนื้อเรื่องหลักไปได้ถึงไหนแล้วนะครับ ก็นี่เลยนะครับผมสำหรับในตอนนี้นะครับ ไอ ดี ของผมเนี่ยก็สามารถลุย dungeon เนื้อเรื่องหลักนะครับ มาได้ถึงเกาะที่สี่นะครับ อาณาจักรหมอกในแผนที่ที่สามเนาะก็จะเป็นแผนที่ฮินดอร์ชั้นที่ สามสิบเอ็ด นะครับผมก็คือหลังจากที่เรานะครับบุกป่าฝ่าดงนะครับ จัดการเจ้าแซนแมนในแผนที่ที่สองนะครับผมมาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยพอเข้ามาแผนที่ที่สามนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็มาเจอกับปัญหาใหม่นะครับ ในแผนที่ที่สองเนี่ยเราจะมาเจอกับเจ้ามอนเตอร์แซนแมนไฟเนาะแต่ว่าในแผนที่ที่สามเนี่ยก็มีหมาไฟรออยู่นะครับผม แต่ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมคิดว่าหมาไฟมันก็ยังง่ายกว่าแซนแมนไฟเยอะเลยนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยถ้าเราขัด skill มาได้ถูกจังหวะเนี่ยก็มีโอกาสที่จะผ่านได้ง่ายขึ้นนะครับนี่เห็นไหมก็มีโอกาสผ่านอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยตัวละครพีทของผมเนาะมันยังไม่ได้ทำการเปลี่ยนคลาสนะครับ ก็เลยมี skill ล้างเพียงแค่ skill เดียว ก็เลยทำให้เวลาที่มาเจอ dungeon ที่บอสมีสถานะเผาไหม้เนี่ยผมก็เลยค่อนข้างลำบากหน่อยนะครับ แต่ดูแล้วก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรเนาะและนี่เลยนะครับผมสำหรับในตอนนี้นะครับอันดับภายในเซิร์ฟเวอร์เนี่ยในการลุย dungeon เนื้อเรื่องหลักผมก็อยู่อันดับเก้าของเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับก็ถือว่าโอเคนะอย่างน้อยก็ยังเป็นเลขตัวเดียวนะครับผม เอาละครับ ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราลองมาดูกันที่หอคอยฝึกฝนกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับในตอนนี้นะครับผมก็สามารถไต่หอคอยมาได้จนถึงชั้นที่ เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งอันดับภายในเซิร์ฟเวอร์ตอนนี้เนี่ยก็อยู่ที่อันดับ หก ของเซิร์ฟเวอร์เนาะก็ไม่ได้แย่อะไรเลยนะครับผมเพียงแต่ว่าถ้าจะไปต่อตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่า damage ของทีมมันยังไม่ค่อยพอนะครับหรือว่าผมอาจจะเรียง skill ยังไม่ลงตัวก็ไม่รู้นะเดี๋ยวมีเวลาก็จะพยายามไต่เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่าในการไต่หอคอยเนี่ยยิ่งเราไต่ไปในชั้นที่สูงขึ้นของรางวัลที่ได้มันก็ยิ่งดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม นะครับต่อมานะครับผมเราก็ลองมาดูกันที่สัตว์เลี้ยงของผมกันบ้างดีกว่านะครับก็ในคลิปก่อนหน้านี้เนาะผมก็ได้ทำการแลกสัตว์เลี้ยงนะครับเจ้าเดคิวล่ามาเป็นที่เรียบร้อยนะและตอนนี้เนี่ยผมก็ทำการอัปเกรดเจ้าเดคิวล่าเนี่ยเป็นเลเวลแปดสิบแล้วนะครับก็กำลังพยายามจะดันขึ้นเป็นเลเวลเก้าสิบอยู่นะครับผมและสำหรับสัตว์เลี้ยงตัวที่สองนะครับผมก็จะเป็นเจ้าออกฮีโร่เนาะตัวที่สามนะครับก็จะเป็นเจ้าเสือเอ็ดก้านะครับผมซึ่งเจ้าเสือเอ็ดก้าเนี่ยส่วนตัวแล้วผมว่ามันดีมากๆเลยนะถึงแม้ว่ามันจะโดน nerf ความสามารถ skill ไปนะครับแต่ส่วนตัวก็ยังสามารถใช้งานได้ยาวๆเนาะแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับตอนนี้ผมก็ปั้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเจ้าสัตว์เลี้ยงโอบารอนหรือว่าเจ้านกฮูกแดงเนาะซึ่งเจ้าสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับเพียงแค่ลงสนามเนี่ยเพื่อนภายในทีมก็ได้ damage กับได้ cri เพิ่มแล้วนะครับและนอกจากนี้เนี่ยล่าสุดนะครับผมทำการสุ่มกาชาครบห้าสิบครั้งเนาะก็ได้การันตีเจ้านกฮูกแดงมาเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยจะเอาไป up level skill ก็ยังแอบเสียดายอยู่หน่อยๆนะแต่ถ้าไม่เอาไป up level skill ผมก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรอะเนาะถ้าเอาไปให้สัตว์เลี้ยงตัวอื่นกินมันก็จะน่าเสียดายซะเปล่าๆนะครับผม โอเคนะครับต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราลองไปดูกันที่ระบบประตูแห่งทางไกลกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับตอนนี้นะครับระบบประตูแห่งทางไกลเนี่ยผมก็สามารถผ่านมาได้แล้วทั้งหมดหกแผนที่นะครับตอนนี้เนี่ยเดินทางเข้ามาถึงแผนที่ที่เจ็ดนะครับ Misty Mountain นะครับผมซึ่งก็ยังไปไหนไม่ได้ไกลเลยนะครับบางวันก็ผ่านไปได้ประมาณยี่สิบด่านบางวันก็อยู่แค่ด่านที่สิบห้าก็ไปต่อไม่ได้แล้วเนาะไม่รู้ว่าเป็นเพราะผมอาจจะเรียง skill หรือว่าเลือกบอสมาสู้ไม่ดีด้วยหรือเปล่านะก็เลยทำให้ไปไม่ได้ไกลเท่าที่ควรเนาะตอนนี้ก็พยายามไต่ไปเรื่อยๆอยู่นะครับผมแต่ส่วนตัวแล้วเนี่ยผ่านมาหกแผนที่แล้วก็ค่อนข้างน่าพอใจอยู่นะครับเอาละครับต่อมาเนี่ยเรามาดูกันที่สนามฝึกซ้อมรบกันบ้างดีกว่าเนาะซึ่งในตอนนี้นะครับผมเนี่ยก็พยายามประคับประคองนะครับให้อยู่ในช่องกรอบสีส้มนะครับผมแต่ถ้าไม่ไหวจริงๆเนี่ยบางวันนะครับก็มาอยู่ในกรอบสีม่วงเนาะเพราะว่าผู้เล่นอันดับต้นๆภายในเซิร์ฟเวอร์สิบอันดับแรกเนี่ยค่าพลังก็ค่อนข้างใกล้เคียงกันพอสมควรนะบางครั้งเนี่ยก็สู้ได้สบายนะครับบางครั้งเนี่ยก็โดนตีร่วงลงไปนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งระบบที่ค่อนข้างสนุกนะครับซึ่งผมแนะนำเลยนะสำหรับใครนะครับที่อยู่เซิร์ฟเวอร์ที่มีผู้เล่นไม่ได้เยอะมากหรือว่ามีสุลต่านไม่เยอะนะครับผมก็แนะนำว่าอย่างน้อยเนี่ยอยู่ในกรอบนะครับสีม่วงหรือว่าสีส้มก็ได้เนื่องจากว่าเราจะได้รับแต้มเยอะขึ้นเนาะแล้วเราเนี่ยก็สามารถเอามาแลกของรางวัลในร้านค้าสนามฝึกได้นะครับ โอเคนะครับว่าแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็ลองไปดูตัวละครที่ผมใช้งานกันตอนนี้สักหน่อยดีกว่านะครับว่าพัฒนาตัวละครไปถึงประมาณไหนบ้างแล้วนะครับก็นี่เลยนะครับผมสำหรับตัวละครหลักเนี่ยผมก็ยังคงเล่นเป็นอาชีพ Hunter เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าล่าสุดตอนนี้เนี่ยก็ทำการปลด artifact มาเป็นระดับสองดาวเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวละคร Hunter เนี่ยส่วนตัวผมคิดว่าอย่างน้อยเนี่ยปลดไว้สองดาวก็ถือว่าใช้งานได้แล้วนะครับส่วน skill ใช้งานเนี่ยก็ตามภาพที่เห็นเลยนะครับผมจะปลด limit นะครับ skill ที่มันส่งผลกับเจ้า artifact เนาะซึ่ง artifact สองดาวแรกนะครับผมมันก็จะทำให้ skill Crazy Poison Arrow แล้วก็ skill Eagle Eye เนี่ยมีความสามารถที่สูงขึ้นนะครับผมก็เลยเนี่ยทำการปลด limit สอง skill นี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วน skill ที่สามที่ผมปลดมานะครับก็จะเป็น Eagle Shrouding Sky นะครับซึ่งความสามารถของ skill นี้ก็ดีมากเลยนะครับสามารถลด defense ของศัตรูได้เนาะทำให้ตัวละคร Crusader ของผมเนี่ยเวลาใช้ skill Smite มันก็แรงขึ้นนะครับส่วน skill ที่สี่เนี่ยอันนี้ผมก็จะใช้เป็น skill buff นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูค่า status กันคร่าวๆนะครับของตัวละคร Hunter ของผมเนาะค่า physical damage หรือว่า damage โจมตีกายภาพเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบสอง หน่วยเลยนะครับก็เกือบเกือบ หมื่นแปดพัน เลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างโหดทีเดียวเลยนะครับโอเคนะครับต่อมาตัวละครที่สองนะครับผมก็ยังคงใช้เป็นตัวละคร Crusader นะครับผมแล้วก็ทำการเปลี่ยนอาชีพเป็นคลาสสองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ skill ใช้งานนะครับก็ตามภาพเลยนะครับผมก็จะมี skill นะครับ Sublime Impact นะครับผมก็คือ skill ที่ทำการปลด limit มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ skill ที่สองก็จะเป็น Light of Holy Will นะครับ skill ที่สามก็จะเป็น Barrier Impact หรือว่า skill Smite ที่ทำการอัปเกรดขั้นนั่นเองเนาะแล้วก็ skill ที่สี่เนี่ยก็จะเป็น Constant หรือว่าโล่เหลืองนะครับเอาไว้ฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับตัวละครในทีมแล้วก็เอาไว้เพิ่ม buff attack ให้กับตัวละครภายในทีมของเรานั่นเองนะครับโอเคนะครับส่วนค่า status นะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับนี่ค่าพลังชีวิตนี่อยู่ที่ประมาณแสนแปดเลยนะก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเนาะแต่ว่าพอมาถึงเกาะที่สี่แล้วเนี่ยพลังชีวิตขนาดนี้ก็ดูน้อยไปเลยนะเพราะว่าบอสภายในด่านเนี่ยตบแรงมากๆนะครับผมสำหรับพลังโจมตีกายภาพก็อยู่ที่ประมาณ หมื่นสามพัน เนาะส่วนตัวผมว่ามันก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะสำหรับตัวละครสายแท้งนะครับแต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยผม build Crusader มาเป็นตัวละครสายแท้งกึ่ง damage นะครับเพราะว่าที่ผมสามารถผ่านด่านมาได้เยอะๆเนี่ยส่วนหนึ่งก็มาจาก skill Smite ของเจ้า Crusader นั่นเองนะครับ นี่นะครับต่อมานะครับตัวละครที่สามนะครับที่ผมเลือกใช้งานก็จะเป็นอาชีพ Wizard เนาะซึ่งก็ทำการเลื่อนคลาสสองเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันนะครับสำหรับ skill ใช้งานนะครับผมก็ปลดเป็น skill Lord of Vermilion มาหนึ่ง skill นะสำหรับ skill แดงเนาะส่วนสาม skill ที่เหลือเนี่ยก็ยังใช้เป็น skill พื้นฐานนะครับก็จะมี Storm Gust นะครับผมจะมี skill Ice Wall แล้วก็ปิดฉากด้วย Thunder Storm นะครับซึ่งส่วนตัวตอนนี้เนี่ยผมยังไม่ได้ปลด skill Thunder Prison เนาะแต่ว่าเอาจริงๆเนี่ยใช้ Thunder Storm เอามาคู่กับ skill Lord of Vermilion เนี่ยมันก็ไม่ได้แย่อะไรเลยนะครับผมส่วนค่า status นะครับก็ตามภาพเลยนะครับเห็นไหมค่า Magic Attack นะครับหรือว่าค่าพลังโจมตี damage เวทนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น เก้าพันหกร้อย เลยนะ ขาดอีกนิดเดียวก็จะแตะ สองหมื่น แล้วนะครับผม เอาจริงๆก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันนะครับว่าเป็น ไอ ดี สายฟรีจริงๆหรือเปล่านะครับเนี่ย ซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยที่ทำให้ค่า Magic Attack ของตัวละครวิสาจผมเยอะเนี่ยก็มาจากเจ้าการ์ดใบนี้นั่นเองนะครับ ก็คือการ์ดธนาทรนั่นเองนะครับ ผมก็ใส่ครบทั้งสี่ใบเลยนะครับผม ก็อย่างที่ผมได้เคยรีวิวไปเนาะว่าเจ้าการ์ดใบนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในการ์ดที่สวมใส่ในช่องอาวุธที่ดีมากๆนะครับ แล้วก็ตัวละครสุดท้ายที่ผมเลือกใช้งานนะครับ ก็เป็นตัวละครพระหรือว่าพีทเนาะ แต่ว่ายังไม่ได้ทำการเปลี่ยนคลาสเป็นขั้นที่สองนะครับผม ก็อย่างว่าแหละนะครับ ขวดไม่พอเปลี่ยนนะครับ ในการที่จะเลื่อนเป็นคลาสสองเนี่ยมันใช้ขวดนางฟ้าประมาณสามร้อยเนาะ ดูแล้วเนี่ยก็น่าจะต้องใช้เวลาอีกเป็นสัปดาห์เลยนะ กว่าจะทำการเลื่อนคลาสได้ ตอนนี้ก็วางแผนเอาไว้แล้วนะครับผม ยังไงเนี่ยก็ต้องทำการขึ้นเป็นคลาสสองแน่นอนนะ เพราะว่า skill ตอนที่เป็นคลาสสองเนี่ยมันก็โกงมากๆเนาะ ไม่ว่าจะเป็น skill สวด skill สามนะครับที่หลายๆคนเรียกกันนะ เผื่อว่าผมเปลี่ยนคลาสมาแล้วเนี่ยมันจะทำให้ผมสามารถลุยด่านได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดแบบคร่าวๆนะครับ เป็นการอัปเดตตัวละคร ไอ ดี สายฟรีของผมเนาะ ที่ใช้ระยะเวลาในการเล่นมาทั้งหมดประมาณ สามสิบ วันนะครับผม ซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ยผมก็ค่อนข้างโอเคนะครับ แล้วก็พอใจมากๆเลยนะ สำหรับเลเวล ไอ ดี แปดสิบแปด แล้วก็ค่าพลังรวมอยู่ที่ประมาณ สามแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน เนาะ แล้วสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับ ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับ ว่าผมเนี่ยก็ได้รับการชดเชยจากช่วงที่ทางทีมงานเนี่ย rollback นะครับผม แล้วก็ทำให้ผมเนี่ยได้รับเจ้ารูบี้มาทั้งหมด สามพัน เนาะ และผมก็เอามาใช้งานได้ค่อนข้างคุ้มค่าเลยทีเดียวนะครับอ๋อ และก่อนจบคลิปนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูอะไรหน่อยแล้วกันเนาะ เกี่ยวกับกิจกรรมฤดูกาลไอดอลนะครับ สำหรับตอนนี้นะครับ อันดับในไอดอลของผมเนี่ยก็เป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับ มีค่าคะแนนความนิยมอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด แต้มเลยนะครับ และผมเนี่ยก็ยังจะคงปั๊มแต้มต่อไปนะ ซึ่งผมตั้งใจนะครับว่าถ้ากิจกรรมนี้ไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ย ถ้าผมจบที่หนึ่งเนี่ยผมก็จะได้รับเจ้าตั๋วสัตว์เลี้ยง Doppelganger นะครับ ซึ่งผมเนี่ยอยากได้มากๆเลยนะครับผมก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยผมทำคลิปรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับ เกี่ยวกับเจ้ากิจกรรมไอ้นี้เนาะว่าผมทำยังไงนะครับถึงสามารถไต่อันดับมาอยู่ได้อันดับหนึ่งแบบนี้นะครับผมโอเคนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม channel สายฟรีเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ยังไงเนี่ยก็ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสักหน่อยละกันนะครับ ส่วนผมเนี่ยก็จะพยายามหาเวลามาทำคลิปแนะนำให้กับทุกคนได้รับชมกันเรื่อยๆแน่นอนนะครับผม